การพูดว่าจะให้โดยเสน่หาเป็นเงินได้มาได้รับมาโดยเสน่หาเนี่ยพวกเราเนี่ยคาดการณ์มาตั้งแต่วันแรกที่พี่อ้อยมาแล้วว่าทนายตั้มออกได้ทางนี้ทางเดียว แต่เราก็เลยมาสนใจหลักฐานทั้งหมดในฝั่งที่พี่อ้อยเขามีเนี่ย ผมคิดว่าทนายตั้มเหนื่อยครับ ผมยืนยันเลยเชื่อหรือเปล่าว่าจะมีคนโอนให้โดยเสน่หาโดยมีปัญหาเนี่ยเยอะแยะและมีการพิพาทกันก่อนหน้านี้หลายประเด็น
อืม
อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์เปิดข้อสังเกต เจ็ดสิบเอ็ด ล้านไม่ใช่ให้โดยเสน่หา แต่ทั้งหมดเป็นค่าดำเนินการ
ทีนี้อาจารย์เดชาเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนที่คุยกับทนายตั้มมาโดยตลอด เขาออกมาบอกเมื่อเช้านี้เลยครับสดๆร้อนๆเขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ทนายตั้มยืนยันว่าเงินที่เขาได้มานั้นน่ะเป็นเงินที่ได้มาด้วยความเสน่หา
ครับ
แล้วสัญญาที่บอกว่า ทำด้วยกันเนี่ยเป็นสัญญาที่ทำขึ้นมาแบบหลอกๆเพื่อที่จะไม่ให้ เก็บภาษีได้เป็นสัญญาแบบหลอกๆเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นภาษีของใครล่ะครับเพราะว่าพี่อ้อยเองเนี่ยโอนเงินจากต่างประเทศ
อืม
เข้ามาในบัญชีตัวเองหลายครั้งเขาแสดงหลักฐานนะครับทั้งใบโอนเงินทั้ง รายจ่ายที่เขาต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเป็นเพียงแค่ค่าธรรมเนียมเพราะเป็นเงินส่วนตัวของเขา ที่มีที่ไปที่มาตรวจสอบได้จากต่างประเทศและเป็นเงินถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการหลบเลี่ยงภาษีจริงหรือ และเป็นภาษีของใคร เป็นภาษีของพี่อ้อยเหรอก็ไม่ใช่เพราะพี่อ้อยมีรายได้ของเขาอยู่แล้ว เป็นภาษีของทนายตั้มหรือครับ หรือทนายตั้มเป็นนักกฎหมายและไปจัดทำสัญญาอำพรางนิติกรรมอำพรางเพื่อหลบเลี่ยงภาษีของตัวเองเหรอครับถ้าพูดอย่างนั้นเพราะคนที่จ่ายภาษีเป็นใครอะครับ มันเป็นประโยชน์ของใครและใครทำอย่างนั้นถ้าเป็นจริงนะครับ
อืม
แต่สำหรับผมเนี่ยดูจากแชทไลน์เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะถ้าทำนิติกรรมอำพรางจริงเนี่ยมันจะไม่มีแชทไลน์ในการทวงถามหรือสอบถามเรื่องของความคืบหน้าในโครงการต่างๆมันดูขัดแย้งกัน
อืม ทนายเดชาเขาบอกเขาคุยกับทนายตั้มแล้วเขาก็จับสัญญาณได้ว่าทนายตั้มเนี่ยไม่มีทางคืนเงินแน่นอนครับอาจารย์
อ๋อก็แน่นอนครับก็ทนายตั้มชัดเจนตั้งแต่วันแรกว่าการพูดว่าจะให้โดยเสน่หาเป็นเงินได้มาได้รับมาโดยเสน่หาเนี่ยพวกเราเนี่ยคาดการณ์มาตั้งแต่วันแรกที่พี่อ้อยมาแล้ว คาดการณ์จากผู้สื่อข่าวอาวุโสครับว่าทนายตั้มออกได้ทางนี้ทางเดียว แต่เราก็เลยมาสนใจหลักฐานทั้งหมดในฝั่งที่พี่อ้อยเขามีเนี่ย ผมคิดว่าทนายตั้มเหนื่อยครับ ผมยืนยันเลยณวันนี้ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่าดูในคอมเมนต์สิครับท่านผู้ชมด้วยที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ยเชื่อหรือเปล่าว่าจะมีคนโอนให้โดยเสน่หาโดยมีปัญหาเนี่ยเยอะแยะและมีการพิพาทกันก่อนหน้านี้หลายประเด็นทำหนังสือทวงถามทำหนังสือทวงคืนรถนะครับ
อืม
หรือมีการเบิกเงินสดทำภารกิจอื่นทั้งที่ยังไม่ได้ของเลยแล้วต้องทวงตามอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือ
ครับ
และทนายตั้มยืนยันว่าพี่อ้อยเป็นคนดีด้วยหลายครั้งยืนยันด้วยยืนยันหนักแน่นหลายครั้งว่าเป็นคนดี พี่อ้อยเป็นคนดี
ครับ
คำถามคือพี่อ้อยเป็นคนดีแล้วให้โดยเสน่หาแล้วเขาจะแจ้งความทำไมครับ มันขัดแย้งกันไหมครับ